สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาส่งเยี่ยมผู้แทนแพทย์และพยาบาลทั่วประเทศที่ต้องดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา 14:07 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังห้องประชุมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชตึกอำนวยการโรงพยาบาลศิริราชทรงเยี่ยมผู้แทนแพทย์และพยาบาลทั่วประเทศที่ต้องดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ในการนี้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่โครงการนักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด -19 ที่จัดทำโดยแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อจัดหาความคุ้มครองชีวิตให้แพทย์พยาบาลทั่วประเทศพระราชทานหน้ากากผ้าที่ตัดเย็บจากผ้าลายกราฟิกส่งออกแบบจากแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอกรวมทั้งเจลแอลกอฮอล์ของแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอกที่ส่งผลิตขึ้นเองและน้ำยาฆ่าเชื้อแก่แพทยสภาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่แพทย์พยาบาลที่ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ โอกาสนี้ทรงมีพระดำรัสแสดงความชื่นชมแพทย์และพยาบาลจากทุกโรงพยาบาลที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในช่วงเวลาที่ประชาชนมีความประหวั่นถึงโรคภัยไข้เจ็บเช่นนี้แน่นอนว่าภาระหน้าที่และความกดดันก็จะถาโถมเข้ามาอย่างแพทย์และพยาบาลทุกท่านราวกับว่าพวกท่านทุกคนคือนักรบเสื้อขาวและเป็นหน้าด่านที่ต้องสู้รบกับเชื้อโรคนี้เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของคนไทยทุกคน ข้าพเจ้าตระหนักเป็นอย่างดีว่าเหล่าแพทย์และพยาบาลคงต้องรู้สึกเหนื่อยล้าเครียดหรือในบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าความเสี่ยงและความรับผิดชอบที่เผชิญอยู่นั้นมากมายเกินขีดจำกัด ด้วยเหตุนี้ในวันนี้ข้าพเจ้าจึงมีความประสงค์ที่จะมาให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลทั้งหลายผู้เป็นฮีโร่ต่อความอยู่รอดของคนไทยทั้งประเทศในยามนี้เพื่อแสดงความขอบคุณในหัวใจที่แข็งแกร่งของทุกท่านอย่างสุดซึ้ง ข้าพเจ้าอยากให้พวกท่านได้รับรู้ว่าความเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจของพวกท่านนั้นเป็นที่ซาบซึ้งใจยิ่งนักและข้าพเจ้าก็มั่นใจว่าประชาชนทั้งประเทศไทยก็คงมีความรู้สึกไม่ต่างจากข้าพเจ้า ข้อสำคัญในการกระทำการใดก็แล้วแต่ในการนี้ก็คือถึงแม้ว่าจะเหนื่อยล้าท้อถอยมากเพียงใดก็ตามก็ขอให้ประคองสติมีความรอบคอบและระมัดระวังที่จะพิจารณาเรื่องราวต่างๆให้กระจ่างแจ้งทุกแง่มุมแล้วจัดการให้ถูกจุดและถูกขั้นตอน ข้าพเจ้าเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แพทย์แต่ข้าพเจ้าก็อยากที่จะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือบรรดาแพทย์และพยาบาลทุกท่านในการสู้ภัยในครั้งนี้ ข้าพเจ้าทราบว่าโรงพยาบาลทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเจลแอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆซึ่งสิ่งของต่างๆเหล่านี้เปรียบได้กับอาวุธของนักรบเสื้อขาวทุกท่าน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีความประสงค์ที่จะมอบหน้ากากและเจลแอลกอฮอล์ที่ผลิตจากแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอกรวมไปถึงน้ำยาฆ่าเชื้อ นอกจากนี้ข้าพเจ้าเล็งเห็นถึงความสำคัญของสวัสดิภาพของแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาเหล่านั้นคือผู้ที่เสียสละและเป็นด่านหน้าที่ต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อในหน้าที่มากที่สุด ข้าพเจ้าจึงอยากที่จะมอบขวัญและกำลังใจแก่แพทย์และพยาบาลด้วยการร่วมสมทบทุนในโครงการนักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด -19 เพื่อจัดหาความคุ้มครองชีวิตให้แพทย์พยาบาลทั่วประเทศอีกด้วย โอกาสนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับคณะแพทย์เกี่ยวกับสถานการณ์โรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ